ที่ศาลากลางจังหวัดราชบุรี นางสาววริษฐาสงวนเสริมศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ประชุมคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวริมคลองดำเนินสะดวก เพื่อติดตามแนวทางฟื้นฟูภาพลักษณ์ตลาดน้ำดำเนินสะดวก แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังระดับนานาชาติ ที่ประชุมหารือการแก้ปัญหาเรือเสียงดัง ควันดำ และคลื่นน้ำรบกวนชาวบ้าน โดยสั่งการให้ทุกหน่วยงานร่วมควบคุมการเดินเรือให้ปลอดภัยเป็นระเบียบ และรักษาสิ่งแวดล้อม พร้อมติดตั้งป้ายรณรงค์ลดความเร็วเรือในเขตชุมชน และจัดตั้งศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เพื่อให้ข้อมูลและรับเรื่องร้องเรียนโดยตรง นอกจากนี้ยังมีมาตรการอบรมคนขับเรือให้มีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม ติดป้ายแสดงราคาค่าบริการอย่างโปร่งใส ห้ามจอดเรือกีดขวางทางน้ำ และเตรียมผลักดันตลาดน้ำดำเนินสะดวกเข้าสู่โครงการท่องเที่ยวปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อมของททท.ผู้ประกอบการกว่า ยี่สิบห้า รายร่วมลงนามสนับสนุนการฟื้นฟู เพื่อยกระดับตลาดน้ำดำเนินสะดวกให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวคุณภาพ สะอาดปลอดภัย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกอีกครั้ง
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี เฮิร์บ
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า